มีผู้หนึ่ง <laughs> คอมเมนต์มารู้สึกยืดยาวหลายตอน เป็นอันว่าสรุปว่าว่า ก็ผมได้ฟังธรรมมันมาก หรือทำมากเกินไปจะทำให้คิดฟุ้งซ่านมากจนกระทั่ง นะมีแต่คิดเรื่องตายๆเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแม้กระทั่ง กลัวจะไม่มีตัวตนไงจะดึงตัวตนกลับมาอะไรเนี่ยเนี่ยข้าพเจ้าอาจจะเข้าใจผิดเนี่ย กลัวแม้กระทั่งจะไปนิพพานด้วย ไอ้ที่มันคิดฟุ้งซ่านนะฟังมากเกินไปก็เหมือนเราศึกษาปริยัติเนี่ยเราอ่านหนังสือตำรับตำราครูบาอาจารย์องค์โน้นองค์นี้เนี่ยมากเกินไปแล้วก็ เราก็รู้แค่แค่ปริยัติแล้วก็นำเอาสิ่งเหล่านั้นมาเถียงกันถูกผิดมันเป็นการตัดสินปัญหาที่กายมนุษย์ จิตมนุษย์เนี่ยจิตหยาบเนี่ยจิตนอกเนี่ยมันมีความคิดฟุ้งซ่านมันมีราคะโทสะโมหะ จิตที่มีความนึกคิดเนี่ยมันจิตนอก ไอ้ที่เราฟังธรรมเนี่ยเราต้องเอาไปปฏิบัติด้วยนะนอกจากมีปริยัติจากปริยัติเกิดจากการฟังการอ่านการดูการอะไรแต่มีอะไรเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นเนี่ย คนนั้นเขาแต่งงานมีลูกแล้วก็มีท้องมีอะไรเดี๋ยวก็ต้องมาเลี้ยงลูกอะไรเราเราพิจารณาให้เป็นธรรมเดี๋ยว เราจะได้เกิดความเหนื่อยหน่าย เห็นทุกข์ ถ้าเราฟังเฉยๆ แล้วมันไม่ได้แทรกซึมเข้าไปเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติไม่น้อมนำเข้าไปในตนเนี่ย นะว่าเห็นทุกข์แล้วเราก็ น้อมนำไปในตนเออถ้าเราเดินทางแบบเขาเราก็ต้องทุกข์อย่างเขา ก็นี้ธรรมะที่เราฟังที่เราอะไรเราอ่านเราดูมากๆเนี่ยเราต้องน้อมนำเข้าปฏิบัติให้จริงๆให้มันต่อเนื่องอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนหรือท่านแนะนำเอาไว้เนี่ย มันถึงจะเข้าไปเห็นทุกข์จริงๆ อย่างที่ข้าพเจ้าแนะนำให้มีสติสัมปชัญญะดูลมความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูก ดูให้มากๆให้ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องเดี๋ยวมันก็แสบจมูกเดี๋ยวมันก็แน่นเครียด แน่นในอกดูใจเต้นแล้วก็แน่นในอกเครียดศีรษะเดี๋ยวมันก็โปร่งไปเสียวเนื้อเสียวตัวเห็นทุกข์กับความดับทุกข์ เราจะเห็นเลยนะไอ้สุขของกายมนุษย์เนี่ยสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นอนัตตา คราวนี้เราจะให้เห็นถึงความมีตัวตนเนี่ยแล้วเราลองที่ตอนนี้ถ้าอายุยังน้อยก็ยังไม่มีปัญหาแล้วมันยัง หลงระเริงไปกับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยกับร่างกายกับสุขภาพร่างกายที่มันยังแข็งแรงเนี่ย กายของเราใจของเราเนี่ย มันยังแข็งแรงอยู่มันยังมองไม่เห็น แต่เมื่ออายุมากๆเข้ามันเกิดความแก่ชราขึ้นไปเอ๊ะทำไมหูตาฝ้าฟางทำไมร่างกายของเราถึงได้เป็นอย่างนี้เดินแล้วก็รู้สึกเดี๋ยวเวียนหัวบ้างไอ้โน่นไอ้นี่เดินโซซัดโซเซบ้าง มันจะเข้ามาบอกแล้วเรามีความแก่เป็นธรรมมีความเจ็บกว่าจะไปรู้นะมัน มันใช้เวลาไงตอนนั้นแต่ถ้าเรามาฟังธรรมพุทธเจ้าแล้วลองมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะได้รู้ในปัจจุบันว่ามันมีความทุกข์ในปัจจุบันจริงๆที่เราไม่เห็นทุกข์เพราะว่าเราได้แต่เพียงเดี๋ยวได้แต่ฟังเฉยๆมันไม่ได้ไปเห็นจริง ปัญญาที่เกิดก็เรียกว่าจินตามยปัญญาสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังการคิด มันไม่เหมือนภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการการเจริญภาวนานี่เป็นปัญญาที่เข้าไปเห็นจริงในปัจจุบันอารมณ์ ถ้าเราทำเข้าไปจริงๆแล้วมันก็จะเห็นจริง เพราะนั้น ไม่ต้องไปกลัวพอเห็นจริงเห็นทุกข์จริงๆถ้ามันต่อยละปล่อยวางได้มันจะเห็นสุขที่เหนือกว่าไอ้สุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ หรือเราทำสุขให้เกิดอัตตาได้อย่างเช่นเจริญภาวนาพุทโธแล้วเจริญทำให้เกิดรูปฌานสี่รูปฌานสี่ได้เราจะเห็นสุขซึ่งเป็นนิรามิสุข นะสูงกว่าสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เพราะมันยืนยาวกว่าและไม่ต้องลงทุนมาก นะไม่ต้องไปลงทุนทางกายมากเพราะงั้นเนี่ย ลงทุนด้วยการเจริญสติสมาธิแค่นั้นเอง การภาวนาทำให้ต่อเนื่องทำให้เกิดฌาน แล้วก็ในต่อมาก็ยังเห็นว่าฌานนี่มันก็ไม่เที่ยงอีกนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าเรามาเจอเข้าสิ่งที่สุขที่สูงกว่าก็คือสุขจากนิพพานก็คือนิรามิสุข สุขการไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนจะเป็นสุขที่แท้จริง เป็นสุขที่ถาวร ไม่กลับไม่ต้องกลับมา สู่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซึ่งเป็นกฎของพระไตรลักษณ์ซึ่งอยู่ในกฎของโลกียะ ถ้ากฎถึงของความเหนือโลกแล้วอยู่เหนือโลกขึ้นไปแล้วเนี่ย นะมันเป็นสิ่งเป็นสุขที่มาตรฐานถาวรเป็นนิรามิสุขจากพระนิพพาน